ฮาสนั่นอาเล็กเผยโมเมนต์สุดพีคเจอสาวทักเป็นมาร์ช จุฑาวุฒิถ้าให้พูดถึงพระเอกหน้าตี๋ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในกระแสสุดๆก็ต้องมีชื่อของหนุ่มอาเล็ก ธีรเดชติดหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้เจ้าตัวกำลังมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับนางเอกช่องเดียวกันอย่างโบเบลดานั่นเองแต่ล่าสุดมีอีกหนึ่งเรื่องราวพีคๆที่เกิดขึ้นกับอาเล็กเมื่อครั้งหนึ่งถูกสาวขอถ่ายรูปนึกว่าเป็นพระเอกหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิ พันกำพลโดยอาเล็กเล่าว่าช่วงนั้นเป็นกระแสซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นดังมากและตอนนั้นก็ไปกินข้าวแถวสีลมกับเพื่อนซึ่งตอนนั้นอาเล็กก็ยังไม่ได้มีชื่อเสียงมากมายก็มีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาขอถ่ายรูปก่อนจะถูกทักว่า มาร์ชตัวจริงตัวใหญ่เหมือนกันนะนาทีนั้นอาเล็กก็รีบตอบกลับทันทีว่าตนนั้นไม่ใช่มาร์ชแต่เธอก็กลับไม่เชื่อแต่ก็ได้คิดว่าในใจว่าไม่ใช่มาร์ชนี่อาเล็กเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวพีคๆที่จำได้ไม่เคยลืมเลยทีเดียว